ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะเชี่ยวชาญสายงานบริหารสถานศึกษาของนางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกกลางวิทยา อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2525 ปัจจุบันอายุ 39 ปี อายุราชการ 16 ปี ภูมิลำเนาจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่อยู่ปัจจุบัน 205 หมู่ที่ 10 ตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2548 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านสามัคคีชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขต 2 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2551 ครูโรงเรียนสามชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 2 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2558 ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าช้างรัฐประชาพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 25 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2561 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกกลางวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์เป็นผู้มีวินัยในตนเอง พร้อมทั้งปฏิบัติตามกฎระเบียบครุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดระเบียบกฎหมาย และแนวปฏิบัติที่ถูกต้องอย่างเคร่งครัด ไม่ประพฤติหรือทำการใดๆอันเป็นการฝ่าฝืนกฎระเบียบ ถือปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และคู่มือการปฏิบัติงานของบุคลากรในสถานศึกษา โดยได้กำหนดกรอบการปฏิบัติงานร่วมกับคณะครูในโรงเรียน เคารพในสิทธิของผู้อื่น เน้นการทำงานเป็นทีมอย่างสร้างสรรค์ ความเป็นประชาธิปไตย สร้างความสามัคคีแก่หมู่คณะ มุ่งผลสัมฤทธิ์ที่ส่งผลการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมแก่องค์กร อีกทั้งยังพัฒนาตนเป็นแบบอย่างที่ดีกับเพื่อนครูและนักเรียน ทั้งกาย วาจา ใจ รวมทั้งให้คำแนะนำตักเตือนเพื่อไม่ให้ครูและบุคลากรในโรงเรียนกระทำผิดวินัยหรือกระทำความผิดอื่นๆ อันจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับนักเรียนและชุมชน ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เปิดโอกาสให้ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม และบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม ในการปฏิบัติราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้อุทิศตนเองเพื่อการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง ตามยุทธศาสตร์เป้าหมายของหลักสูตรการศึกษา จึงได้ทุ่มเทเวลาเพื่อพัฒนาส่งเสริมนักเรียน ด้วยการจัดบริบทด้านแหล่งเรียนรู้ จัดหาและปรับปรุงอาคารสถานที่ ภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ส่งเสริมด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนจัดหาทุนทรัพย์และงบประมาณมาบริหารในทุกด้าน บริหารงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้เพื่อประโยชน์สูงสุด โดยไม่คำนึงถึงว่าต้องเป็นเวลาราชการเท่านั้น แต่จะยึดหลักความสำเร็จของงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์ เป็นผู้ครองตนด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น ไม่ย่อท้อต่อปัญหา ตั้งใจปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา พัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก ท่ามกลางความขาดแคลน เผชิญกับปัญหา และอดทนกับอุปสรรคต่างๆ โดยไม่ย่อท้อ พร้อมทั้งใช้สติ มีความรอบคอบอย่างใจเย็น และแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ให้บรรลุเป้าหมาย จนเกิดผลงานเชิงประจักษ์ โดยยึดหลักคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักธรรมศาสนา เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ร่วมสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและประเพณีไทย กิจกรรมค่ายพุทธบุตร กิจกรรมทำบุญวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ยาวทุกวันพฤหัสบดี กิจกรรมส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ ตลอดจนยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดการทำในสิ่งที่ถูกต้อง ที่เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติตนเป็นกลางทางการเมือง จัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน หรือสภานักเรียน ร่วมรณรงค์ส่งเสริม สนับสนุนประชาธิปไตย เป็นคณะกรรมการ คณะทำงานการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ได้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ปรากฏชัดเจน และสามารถนำไปเป็นต้นแบบในการพัฒนาผู้อื่นได้ เช่น โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School การทำเฉวียนลดโลกร้อน การทำปุ๋ยหมักมูลไส้เดือน กิจกรรมธนาคารขยะสร้างรายได้ เป็นต้น นางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์ได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ยึดหลักพออยู่ พอกิน พอใช้ ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่าย ลดความฟุ่มเฟือยในการดำรงชีพ นอกจากการปฏิบัติกับตนเองแล้ว ยังส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูและนักเรียน ได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการดำเนินโครงการออมทรัพย์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนทุกคนมีเงินออม เมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนโคกกลางวิทยา สามารถนำเงินไปใช้จ่ายเพื่อศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เช่น กิจกรรมผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ กิจกรรมปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ กิจกรรมส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียน และกิจกรรมตลาดนัดหาดค้า เป็นต้น อีกทั้งยังเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตน ละเว้นจากอบายมุขสิ่งเสพติดทุกชนิด ให้ความรู้ในเรื่องสารเสพติดแก่นักเรียนทุกคนอย่างสม่ำเสมอ โดยผ่านโครงการครูแดช่วยสอน จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข ผลจากการแสดงออกในด้านการเป็นแบบอย่างและการละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดส่งผลให้ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ และรับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข นางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์เป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมวิชาชีพ และวิชาการอย่างสร้างสรรค์ มีการศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี ร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และวิชาการอย่างสร้างสรรค์ เสริมสร้างการปลูกจิตสำนึก สร้างความตระหนักเห็นคุณค่าการมีส่วนร่วมรักษา ทรัพย์สมบัติ สาธารณประโยชน์ส่วนรวม มีจิตร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนและดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่ งานที่รับผิดชอบ เพื่อก่อให้เกิดผลดีต่อนักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน ชุมชน โดยได้วางแผนการปฏิบัติงาน การนิเทศ การติดตามตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำเอกสารพรรณนางาน เพื่อใช้เป็นคู่มือในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำสื่อการเรียนรู้ และใช้สื่อทันสมัย ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังให้ความร่วมมือแก่สังคม ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ อย่างทุ่มเทและเสียสละ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษา จากหน่วยงาน ชุมชน และองค์กรต่างๆ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ นางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการวิเคราะห์ SWOT และการประเมินความต้องการ ความจำเป็น รวมทั้งการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนทุกขั้นตอน ซึ่งในการดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการออกคำสั่ง มอบหมายการปฏิบัติงานตามโครงการ หรือกิจกรรมที่กำหนด รวมทั้งมีการนิเทศติดตาม ประเมินผลเพื่อนำการนิเทศไปปรับปรุงและพัฒนาในปีต่อไป นอกจากนี้มีการจัดทำแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงานอย่างเป็นระบบ จัดพรรณนางาน คำสั่งและแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ โดยมีระบบควบคุมภายในที่มีประสิทธิภาพ ในด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้ร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น ให้เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป และสนองต่อความต้องการของผู้เรียน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตร วิเคราะห์ และจัดทำหลักสูตร โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา จึงนำหลักสูตรโรงเรียนโคกกลางวิทยา ปีพุทธศักราช 2563 ตามหลักสูตรเกณฑ์การการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ไปใช้ มีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ ใช้กระบวนการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ช่วยในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการศึกษา และตอบสนองความต้องการของบุคลากรในโรงเรียนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ส่งเสริมให้ครูเตรียมการจัดการเรียนการสอน โดยการศึกษาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร กำหนดเนื้อหาสาระ กำหนดผลการเรียนรู้ ศึกษาหลักการ ทฤษฎีเกี่ยวกับการสอน มีกระบวนการวัดและประเมินผลที่เน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล พัฒนาเทคนิคการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นกระบวนการสอนที่ให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ความคิด และตัดสินใจอย่างเป็นระบบ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้พัฒนาสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ทางการศึกษา ที่ตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียน จัดหาสื่อที่ทันสมัยกระตุ้นการเรียนรู้และมีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อ มีการรายงานผลและการนำผลไปปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายใน โดยจัดกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานของชาติ มีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งรายงานผลไปยังหน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกปี ด้านการบริหารงบประมาณ ได้มุ่งเน้นความเป็นอิสระในการบริหารจัดการ ให้มีความคล่องตัวโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อใช้งบประมาณและปฏิบัติตามแผน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยความร่วมมือของชุมชนเป็นอย่างดี ด้านการบริหารงานบุคคล ได้จัดทำโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย จัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงาน กำหนดขอบข่ายภาระงานของแต่ละกลุ่มงานอย่างชัดเจน ครูมีแผนพัฒนาเป็นรายบุคคล ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการจัดสวัสดิการ จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูและบุคลากร ด้านการบริหารทั่วไป มีการกำหนดแนวทาง วางแผนการบริหารจัดการ อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ทำผังบริเวณโรงเรียน มีการบำรุง ดูแล รักษาและพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย เหมาะสม พร้อมที่จะใช้ประโยชน์อยู่เสมอ จัดการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองทุกภาคเรียน และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง มีการติดตามประเมินผล และรายงานผลนำผลไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์ได้คิดริเริ่มในด้านของการนำนวัตกรรมมาใช้ ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะการดำรงชีวิตวิถีใหม่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม จึงได้นำกระบวนการ PDCA หลักธรรมาภิบาล และแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการกับการพัฒนาแห่งศตวรรษที่ 21 ของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ เกิดทักษะด้านต่างๆ สูงขึ้น โดยเฉพาะทักษะชีวิต การทำงาน เกิดทักษะอาชีพ และอยู่อย่างพอเพียง เป็นเทคนิคการบริหารงานแบบโคกช้างโมเดล นางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์เป็นผู้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้ารับการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้เป็นประจำ เข้าร่วมการประชุมและสัมมนาวิชาการ และศึกษาดูงานพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง เพื่อได้ความรู้และมีความรู้ในทักษะต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้คอมพิวเตอร์ การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เทคนิคการบริหารสถานศึกษา จากการที่นางสาวขนิษฐา ยี่สารพัฒน์มีความมุ่งมั่นพัฒนาตน ตั้งใจพัฒนาสถานศึกษา และจากการบริหารแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ เกียรติบัตรเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School เกียรติบัตรดีเด่นรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลเสมาปวสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 ผ่านการประเมินได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 2 การประกวดคลิปวิดีโอการนำเสนอผลงานโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 รางวัลเหรียญทอง การประกวดโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ ประเภทโรงเรียนน่าทำงาน เกียรติบัตรให้เป็นครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีพุทธศักราช 2563 เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2563 จังหวัดกาฬสินธุ์ รางวัลเหรียญเงิน รางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2564 ได้รับคัดเลือกครูดีศรีสวปกาฬสินธุ์เขต 1 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ระดับจังหวัด รางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารงานทั่วไปดีเด่น เกียรติบัตรได้ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน เกียรติบัตรให้เป็นครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีพุทธศักราช 2563 นางสาววรนุช วงศางาม ได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัยดีเด่น นางสาววิไลวรรณ สันประภา ได้รับคัดเลือกเป็นผู้กำกับลูกเสือดีเด่น เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2564 นางสาวสุทธิสา เลื่องลือ ได้รับคัดเลือกครูดีศรีสวปกาฬสินธุ์เขต 1 ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ นางสาววิไลวรรณ สันประภา ได้รับยกย่องเป็นครูดีศรีสามชัย เนื่องในวันครู ครั้งที่ 65 ประจำปีพุทธศักราช 2564 นางสาวสุทธิสา เลื่องลือ ได้รับเกียรติบัตรครูดีศรีสามชัย เนื่องในงานวันครู ครั้งที่ 64 วันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2563 ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ และระดับชาติ เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 เข้าแข่งขันงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562 จากการมุ่งมั่นและทุ่มเท พัฒนาตนเองส่งผลให้เกิดรางวัลเกียรติยศ สร้างความภาคภูมิใจและทรงคุณค่ายิ่ง ซึ่งเป็นแรงจูงใจให้เกิดกำลังใจ และมีความมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนได้มาซึ่งชื่อเสียง เกียรติยศให้กับครอบครัว สถานศึกษา ชุมชน และยังคงความภาคภูมิใจกับสิ่งที่ได้มาคือ คุณภาพการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน โรงเรียนโคกกลางวิทยา และโรงเรียนท่าช้างรัฐประชาพัฒนา ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มาติดตามและประเมินผลงานในวันนี้